สวัสดีครับ อยู่กับกอล์ฟมิตซู SuperPro นะครับ แล้ววันนี้นะครับเรามีส่งรถนะครับในพี่ใหญ่สุดหล่อของเรานะครับ กับ Triton Athlete สีดำนะครับโหอย่างเท่ มาแล้วนะครับคันนี้ เป็นไง หล่อมากๆนะครับ ตัวนี้ราคานะครับอยู่ที่ 985,000 บาทนะครับ พร้อมโปรเริ่มต้นนะครับ ใช้เงินออกรถเพียง 19,999 บาทที่มิตซู SuperPro ครับกับผมนี่เลยนะครับ จัดมาให้นะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันนิดนึงนะครับว่า ไอตัวนี้นะครับโปรดีๆแบบนี้นะครับรถตัวนี้มีอะไรให้ดูบ้างนะครับ นี่เราจัดให้นะครับ ตัวนี้เป็นโลโก้นะครับตกแต่งนะครับ นี่เลือกสีได้ครับ พอสีดำนะครับ ลูกค้าก็เลยเลือกตัวนี้เป็นสีแดงให้ดูตัดกันขึ้นมากับตัวรถให้นะครับ เนี่ยดูเด่นขึ้นมาทันทีนะครับโลโก้นะครับมาเท่เลย กระจังหน้าของตัว Athlete นะครับจะเป็นสีดำนะครับ นี่พร้อมโลโก้คำว่า Mitsubishi นะครับใส่มาให้เรียบร้อยเลยนะครับ ตัวโครเมียมของตัว Athlete นะครับ จะเป็นสีดำทั้งคันนะครับ บอกเลยว่าทั้งคันนะครับเนี่ยตั้งแต่กระจังหน้านะครับ หูกระจกมองข้างนะครับ ใส่มาให้ครบนะครับ บันไดข้างดูมือจับประตู นี่คือสีดำนะแบบจากโรงงานเลยนะครับ จะดูสปอร์ตมากๆเลยนะครับ นี่กันสาดเราติดเพิ่มให้ด้วยนะ เห็นไหม19,000 19,999อ่ะโหได้ขนาดนี้ คุ้มสุดๆ จริงๆนะครับ ดู styling มา เนี่ยแค่นี้ก็เกินราคา เกิน 19,000แล้วเนี่ย ตัวนี้ก็ 30,000แล้วนะครับ ดู liner จัดให้ครบนะครับ มีสติกเกอร์ลวดลาย Athlete มาให้ด้วยครับน่าเข้มๆเลยนะตัวนี้ ดูนะครับ ไฟ LED นะครับ เห็นไหมเนี่ยโลโก้ Athlete นะครับ มาให้เต็มอ่ะ นะครับ บอกเลยนะครับก็ไปสู่ SuperPro นะครับ โปรไม่เคยธรรมดานะ จัดให้เต็มที่แน่นอนนะครับ เดี๋ยวดูภายในอีกนิดนึงนะครับ ตัวนี้ ภายในนะครับ โอ้โห นี่นะครับ เบาะนะครับของเล่นแอดนี้นะครับ เบาะไฟฟ้า8ทิศทางแบบปาเจโร่สปอร์ตเลยนะ นี่ บอกเลยคุ้มสุดๆนะครับ นี่เบาะหนังนะตัวนี้เบาะหนังทั้งคันนะครับ เป็นสีส้มด้วยนะครับ ใส่โลโก้ Athlete มาให้เรียบร้อย ยังไม่พอนะครับ ข้างในเดี๋ยวดูอีกนิดนึงนะครับ ภายในตัวนี้นะครับ เราก็จะมีตั้งแต่ระบบ Cruise Control ล็อกความเร็วได้นะครับ เกียร์ออโต้ 6 speed นะครับ พร้อม Sportronic ที่เราสามารถ ปรับตำแหน่งเกียร์เองได้นะครับ และมีจอให้นะครับ ระบบ Air Auto จะบอกว่าจอตัวนี้ครับ มีกล้องรอบคันให้ด้วยนะ เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ ภาพขึ้นรอบคันและเป็นภาพที่แบบ มาจากตัวกล้องของโรงงานน่ะฉะนั้นภาพความ องศานะครับ ความชัดนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยจริงๆนะครับ ใช้ดูได้จริงอ่ะตัวนี้ นะครับ บอกแล้วนะครับ ตัวนี้จัดเต็มมากๆนะครับฮะ เดี๋ยวรอลูกค้านะครับวันนี้ ส่งกันแต่เช้าเลยนะครับตอนนี้ 7:20 น.นะครับวันอาทิตย์ <laughs> นะครับเดี๋ยวไปงานมอเตอร์โชว์ต่อด้วยเดี๋ยวส่งรถปุ๊บรีบไปงานเลยนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมเตรียมไปรอลูกค้าก่อนนะเพราะต้องรีบทำเรื่องนะก็ต้องไปนะครับห้ามสายนะครับ โอเคนะครับ ยังไงครับใครสนใจนะครับติดต่อได้เลยครับเดี๋ยวผมไปส่งลูกค้าก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่กับกอล์ฟมิตซู SuperPro นะครับแล้ววันนี้นะครับแม่พี่พรเทพมารับรถแล้วนะครับกับ
ครับผม
Athlete ขับเคลื่อน2ล้อเนาะนะครับพี่เป็นไงโปรจัดเต็ม
ครับผม จัดเต็มเลยครับสุดยอด
<laughs> จัดเต็มได้ตามโปรนะพี่
ได้ระบบทุกอย่างครับผม
ได้ตามโปรเลยนะครับแน่ตอนนี้ Athlete นะครับก็แต่งครบๆสวยๆหล่อๆเลยนะครับพี่มารับรถกันแล้วเนาะ ถ้าสมมุติมีใครสนใจนะครับฝากพี่พรเทพเชียร์ผมหน่อยเนาะนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวมาแนะนำให้เลยครับส่วนมิซูคุณบายคุณก๊อฟมิซูรามคำแหงครับผม
ได้ โอเคขอบคุณมากมากเลย นะครับครับก็รับรถกันเรียบร้อยนะครับวันนี้ชื่นมื่นนะครับก็เดี๋ยวพี่พรเทพเตรียมตัวไปกันนะครับเดี๋ยววันนี้ลากันก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ